สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม คุณได้ Hermit กลับหัวเขาได้ Hanged Man กลับหัวเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะจะมีการเปิดอกคุยกันนะคะ คู่ไหนที่มีปัญหาแล้วก็อาจจะงอนกันไปบล็อกกันไป จะมีการปลดบล็อก มีการพูดคุยนะคะ แฟนก็จะหลุดพ้นจากความอึดอัดเกี่ยวกับความสัมพันธ์เช่นเดียวกันเมื่อมีการเคลียร์ใจนะคะ มีพลังงาน romance แล้วก็ไพ่ Flirt นะคะ หลังจากเคลียร์ใจกันแล้วสามารถที่จะตกลงกันได้ คุณสองคนยังรักกันเหมือนเดิมนะคะ Flirt ก็หมายถึงพลังงานที่สบายๆนะคะ เมื่อปราศจากข้อขัดแย้งแล้วก็กลับสู่สภาวะปกตินะคะ รักกันเหมือนเดิมเนาะ อ๋อคนโสดสนิทวันนี้นะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะได้เจอกับคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักหรือว่าเคยคบหามาก่อน เอามาคราวนี้นะคะ ก็จะเปิดเผยความในใจว่าใจยังตรงกันอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าคุณให้โอกาสคนนี้ความสัมพันธ์มันจะดีกว่าเดิมนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆนะ